เมื่อตีนะครับขายได้แล้วนะครับก็มีใจนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับขายได้ด้วยนะครับอีกหนึ่งรอบเลยนะครับเมื่อตีนะครับขายได้แล้วนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะครับได้ขายด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆก็บอกมาได้เลยว่าเพื่อนๆนะครับมีแล้วก็อยากจะขายที่นะครับเท่าไหร่นะครับอย่างเดียวที่เป็นห่วงคนไทยทั้งประเทศก็คือว่าพวกโจรก็จะมาปนอยู่ในหมู่พวกเราด้วยนะครับพวกโจรจะหลอกพวกเราไปทักแชทนะครับพอหลอกพวกเราไปทักแชทเสร็จเนี่ยเขาก็จะบอกว่าได้ราคานู่นนี่นั่นนะครับแต่ต้องเสียค่าเดินทางก่อนนะครับเสียค่าใบเซอร์ก่อนนะครับก็เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆก็คือเอาเป็นว่าเลยครับบอกกันตรงๆเลยว่าถ้าไม่ว่าใครจะมาหลอกเราด้วยวิธีไหนนะครับแต่บอกให้เราต้องเสียตังค์ให้พวกเขาก่อนหรือเสียตังค์ให้พวกโจรก่อนนะครับอย่าโอนนะครับฝากช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันกดไลค์นะครับช่วยกันบอกต่อนะครับคนข้างบ้านนะครับบอกคนข้างบ้านนะบอกคนในบ้านว่าเฮ้ยถ้าใครบอกว่าให้ได้ราคาดีนะครับแต่ต้องเสียค่านู่นค่านี่ก่อนนะครับอย่าไปเชื่อนะครับเหล่านั้นคือโจรนะครับเหล่านั้นคือโจรนะครับฝากกันย้ำเลยนะครับเพราะตอนนี้โจรก็จะเข้ามาปนอยู่ในหมู่พวกเราเลยนะครับแล้วบอกว่าจะให้ราคาดีนู่นนี่นั่นแต่ต้องขอค่าเดินทางขอค่าใบเซอร์ขอค่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าไปเชื่ออย่าไปโอนเด็ดขาดนะครับขอย้ำนะครับโจรตอนนี้เยอะมากๆจริงๆนะครับมาครับเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับก็บอกราคามาใต้คลิปเลยนะครับว่าเพื่อนๆนะครับจะยอมขายนะครับใบละเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะครับจะยอมขายใบละเท่าไหร่ให้รีบบอกมานะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมาครับตอนนี้ใครพร้อมขายพิมพ์ว่าพร้อมขายนะครับส่วนเพื่อนๆที่อยากซื้ออย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีคนขายเนี่ยมารอลดราคาให้พวกเรานะครับจะมารอลดราคาให้พวกเราอย่างมากมายเลยนะครับเพื่อนๆที่อยากซื้อให้อยู่รอก่อนนะครับเพราะเมื่อไหร่นะบอกเทคนิคนะครับเพื่อนๆที่อยากซื้อแล้วนะครับกดเคาะจอเคาะใจเยอะๆดูดคนขายเข้ามามากๆนะครับพอคนขายเข้ามามากเนี่ยเขาก็จะยอมลดราคาให้กับพวกเรานะครับพอเขาลดราคาให้กับพวกเราแล้วเราค่อยเป็นฝ่ายตัดสินใจนะครับว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับเราจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ ส่วนราคาที่ตีแนะนำนะครับใจเขาใจเราแบบบริสุทธิ์ใจกันเลยนะครับใจเขาใจเราแบบบริสุทธิ์ใจกันเลยนะก็คือตรงไปตรงมากันไปเลยว่าเฮ้ยถ้าราคาแบบอย่างเนี้ยเรารับได้อะคนอื่นเขาก็รับได้เช่นเดียวกันถ้าเพื่อนๆรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าใบแบบเนี้ยเพื่อนๆน่ะสามารถซื้อได้เท่าไหร่นั่นแหละครับราคาขายที่ถูกต้องนะครับใจเขาใจเรานะครับแต่ถ้าเพื่อนๆแกล้งขายแพงๆนะก็เข้าทางพวกโจรพวกโจรเขาจะมาสวมรอยทันทีเลยว่าเฮ้ยให้แพงสิแต่ว่าจะขอค่านู่นค่านี่ค่านั่นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโจรเข้ามานะครับเพื่อนๆแล้วก็บอกว่าจะให้ราคาดีแต่จะขอค่าอะไรก่อนก็แล้วแต่ที่เราต้องโอนเงินก่อนอย่าไปเชื่อเด็ดขาดนะครับอย่าไปโอนนะครับให้กับพวกโจรเด็ดขาดนะครับมาครับเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับขายกันมานะครับขายแข่งกันมาเลยนะครับส่วนเดี๋ยวตีจะบิ้วสายซื้อให้ดูว่ามีคนซื้อจริงๆนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนเดี๋ยวตีจะบิ้วให้ดูนะครับว่ามีคนซื้อจริงๆด้วยนะครับ เพราะว่าทุกรอบที่เรามาไลฟ์เนี่ยเราก็จะขายได้กันทุกรอบเลยเหมือนกันนะครับมาครับถึงเวลาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับพร้อมที่จะขายกันที่เท่าไหร่บอกราคากันมาได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ราคาตอนนี้นะครับให้กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆที่อยากรู้แล้วว่าราคาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆที่ถามว่าเอ้ยผมมีอยู่ราคาเท่าไหร่เนี่ยกดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวเรารอสถานการณ์นิดนึงนะครับกดติดตามรอไว้ก่อนนะครับแล้วเราจะได้เห็นขอบพระคุณนะครับหัวใจงามๆที่เพื่อนๆส่งมาให้นะครับขอบพระคุณมากๆครับ ด้วยความจริงจังและด้วยความจริงใจนะครับบอกเพื่อนๆกันก่อนว่าถ้าเกิดมีพวกโจรปนเข้ามาในกลุ่มพวกเราแล้วบอกว่าจะให้ราคาดีแต่ขอค่าเดินทางก่อนขอค่าใบเซอร์ก่อนหรือขอค่าอะไรก่อนก็แล้วแต่นะครับอย่าไปโอนนะครับเด็ดขาดนะอย่าไปโอนเด็ดขาดนะครับขอย้ำเรื่องเดียวเลยครับตอนนี้โจรก็จะปนมาอยู่ในหมู่ของพวกเราด้วยนะครับมาครับเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รู้ราคาแล้วนะครับก็สามารถแจ้งราคาเข้ามาได้เลยว่าเอ้ยเราอยากจะขายนะครับใบละเท่าไหร่ อยากจะขายนะครับใบละเท่าไหร่ก็สามารถพิมพ์ราคานะครับเข้ามานะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆที่บอกว่า <clears throat> ถูกต้องครับอย่านะครับอย่าไปโอนให้กับพวกโจรนะครับถ้าโจรบอกว่าต้องขอค่าดูก่อนขอค่าใบเซอร์ก่อนขอค่าอะไรก่อนก็แล้วแต่ที่เราต้องโอนเงินก่อนนะครับอย่าโอนเด็ดขาดนะครับขอย้ำว่าอย่าโอนนะครับเด็ดขาดเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ราคาก็กดติดตามไว้ก่อนครับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ราคาตอนนี้นะครับให้กดติดตามนะครับไว้ก่อนเลยนะครับนั่นนะครับท่านแรกมาแล้วนะครับขายไม่ได้แพงเลยนะครับเห็นไหมครับ มีเพื่อนๆบอกว่าเคยเจอโจรแล้วเหมือนกันนะครับคุณหน่อยนะครับบอกว่าเคยเจอโจรแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นปักหมุดนะครับนี่คือพยานชั้นดีนะครับบอกว่าเคยเห็นโจรแล้วเหมือนกันนะครับอย่าไปโอนนะครับถ้าพวกโจรบอกว่าขอค่านู่นค่านี่ก่อนนะครับต้องขอค่าเดินทางก่อนขอค่าอะไรก่อนอย่าไปโอนเด็ดขาดนะครับมาครับท่านแรกในไลฟ์เรานะครับมาเปิดราคาได้น่ารักมากๆเลยนะครับชื่อคุณนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะปักหมุดให้เลยนะครับคุณ ละวนนท์นะครับบอกว่าปล่อยแค่ใบละ 5,000 นะครับมีแค่2ใบเท่านั้นนะครับคุณนะครับวรนนท์นะครับมีเพียง2ใบเท่านั้นนะครับแล้วก็ปล่อยราคาน่ารักนะครับปล่อยแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับนี่ครับลายไม้หนึ่งมาแล้วไม้หนึ่งมาแล้วคือเขาปล่อยนะที่ 5,000 บาทเห็นไหมครับมีใครจะขายถูกกว่า 5,000 มีไหมครับมีใครจะขายถูกกว่า 5,000 มีไหม เห็นไหมครับคุณวรนนท์มาแล้วบอกว่าปล่อยถูกๆเลยปล่อยแค่ใบละ 5,000 นะครับแล้วก็มีแค่2ใบเท่านั้นนะครับท่านแรกนะตีก็โฆษณาให้ทั้งหมด1นาทีนะครับแต่ถ้าเกิดเวลาผ่านไป1นาทีแล้วถ้าไม่มีคนซื้อแสดงว่าราคาที่คุณวรนนท์อาจจะปล่อยได้แรงไปนะครับหรือว่าคนใน60ล้านคนเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันยังถูกได้มากกว่านี้นะครับมาครับในไลฟ์เรานะครับมีใครจะขายถูกกว่านะครับใบละ 5,000 มีไหมคุณวรนนท์ต้องสู้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีคนมาดั้มคุณวรนนท์แล้วนะถ้ามีคนดั้มคุณวรนนท์คุณวรนนท์ต้องสู้เลยนะครับตอนนี้นะครับคุณสถาพรนะครับก็นะครับ ขายที่ 5,000 เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ คุณสถาไม่ใช่ชื่อคุณอะไรนะคุณสถาพรนะครับขายที่นะครับใบละ 5,000 บาทนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นด้วยกับราคานี้นะครับก็สามารถตอบตกลงคุณสถาพรได้เลยนะครับภายใน1นาทีนี้เนี่ยจะมีคนนะครับตอบคุณสถาพรไปไหมว่า 5,000 ผ่านนะครับ วันนี้นะครับในไลฟ์เรานะครับขายกันที่ 5,000 เพียบเลยนะครับตอนนี้ในไลฟ์เรานะครับขายกันที่ 5,000 หลายท่านเลยนะครับมีอ๋อนี่ครับแต่ว่าตอนนี้นะครับนอกจาก 5,000 แล้วรู้สึกจะมีคนดั้มราคาแล้วนะครับ นี่ครับ คุณแฟ้มก็บอกขาย 5,000 นะครับอ๋อแล้วก็คุณปาร์คนะครับคุณปาร์คก็บอกปล่อย 5,000 นะครับเห็นไหมครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ราคานะครับสามารถกดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ราคานะครับสามารถกดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับมาครับเพื่อนๆครับใจเขาใจเรานะครับถ้าเพื่อนๆบอกว่า 5,000 เนี่ยแสดงว่าเพื่อนๆก็กล้าซื้อถูกไหมฮะหมายถึงว่ารู้อยู่แก่ใจว่าเฮ้ย 5,000 เนี่ยเราก็กล้าซื้อเราก็กล้าขายกันที่ 5,000 นะครับเหมือนถึงตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับที่บอกว่า 5,000 แสดงว่ากล้าซื้อด้วยเหมือนกันที่ 5,000 ถูกต้องไหมครับมากันเลยครับตอนนี้นะครับใจเขาใจเรานะครับราคาที่ตีแนะนำอย่างที่บอก1ถ้าเกิดมีคนบอกว่าให้ราคาแพงนะครับแต่ต้องเสียค่าใบดูเสียค่าอะไรนะเดินทางเสียค่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องไปโอนให้โจรก่อนอย่าโอนเด็ดขาดนะครับขอย้ำว่าอย่าโอนเด็ดขาดนะครับนะอย่าโอนเด็ดขาดนะครับตอนนี้นะครับทุกคนนะครับปล่อยกันราคาเดียวกันเลยนะครับที่ 5,000 บาทนะครับเดี๋ยวตีจะบิ้วฝ่ายซื้อให้ดูนะครับว่าคนซื้อเนี่ยเขาจะสู้ราคานะครับที่เท่าไหร่นะครับเพราะทุกคนตอนนี้เปิดในไลฟ์เรานะครับที่ 5,000 บาทนะครับเปิดทุกคนเลยนะครับที่ 5,000 ล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆที่อยากรู้ราคาจริงๆแล้วนะครับตอนนี้กดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะครับเพื่อนๆที่อยากรู้ราคาจริงๆแล้วนะครับกดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะบิ้วฝ่ายซื้อกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะบิ้วฝ่ายซื้อแล้วนะครับขอย้ำอีกเรื่องเดียวก็คือว่าเวลามีใครมาให้ราคาเราแพงๆแต่ขอค่าเดินทางขอค่าใบเซอร์หรือหลอกให้เราโอนเงินก่อนนะครับย้ำเรื่องเดียวเลยคืออย่าโอนให้พวกโจรเด็ดขาดนะครับมาครับเดี๋ยวตีจะบิ้วให้ดูนะว่าราคานี้วิ่งไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆที่ขาย 5,000 นะครับเคาะจอเคาะใจกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตีจะบิ้วให้ดูนะเดี๋ยวตีจะบิ้วให้ดูนะครับขอบพระคุณมากๆครับว่าคนซื้อเนี่ยเขารับได้ที่เท่าไหร่นะครับมาครับสำหรับเพื่อนๆที่ว่าพร้อมขายแล้วให้กดติดตามไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะที่พร้อมขายแล้วเนาะกดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวจะขอจบภายใน3นาทีนี้เลยนะครับ3นาทีจะปิดการประมูลให้เพื่อนๆดูเนาะตอนนี้นะครับเพื่อนๆยืนยันว่าที่ 5,000 กันทุกคนเลยนะครับมาครับเดี๋ยวดีจะเปิดราคาให้เพื่อนๆดูนะครับใบนี้นะครับขอประมูลที่10บาทนะครับมีใครจะให้มากกว่า10บาทไหมครับเดี๋ยวขอบิวฝ่ายซื้อให้เพื่อนๆดูนะว่าราคาเนี่ยจะไปวิ่งชนที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆฝ่ายขาย 5,000 นะสามารถให้ราคาได้เหมือนกันนะครับว่าราคาจะวิ่งไปที่เท่าไหร่นะครับมาครับแบงค์นี้นะครับเปิดที่10บาทครับมีใครจะให้มากกว่า10บาทให้11 12ใส่ราคามาเลยครับพิมพ์แต่ตัวเลขมาได้เลยนะครับว่า11บาท12บาท13บาทนะครับเพื่อนๆที่อยากได้แล้วตอนนี้นะครับใส่ราคากันเข้ามาได้เลยนะครับจะทำให้เพื่อนๆที่ฝ่าย 5,000 เห็นไงครับว่าจะทำให้เพื่อนๆที่ฝ่าย 5,000 เห็นว่าเฮ้ยคนไทยทั้งประเทศเนี่ยอยากได้ที่เท่าไหร่นะครับท่านแรกนะครับมาแล้วนะครับคุณสิริพรนะครับขอซื้อที่15บาทเห็นไหมครับมีแรงซื้อจริงแล้วนะครับที่15บาทนะครับมีใครจะขอซื้อแพงกว่า15บาทมีไหมครับ มีใครจะขอซื้อแพงกว่า 15 บาท เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ที่ติปักหมุดเนี่ยมีคนขอซื้อจริงแล้วนะครับที่ 15 บาทนะครับตอนนี้มีใครจะให้ราคามากกว่า 15 บาทไหมบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาขาย 20 เราก็ซื้อเนี่ยเราก็พิมพ์ 20 นะครับถ้าเกิดเขาขาย 30 นะครับมาแล้วครับ100 บาทนะครับมาแล้วนะครับปักหมุดเห็นไหมครับบอกว่าถ้า100นะครับ100นะครับซื้อนะครับมาครับเดี๋ยวติเปิดนะครับเห็นไหมครับจาก 10 บาท 20 บาทกระโดดมา 100 แล้วเขาบอกว่าถ้าใบละ100เขาซื้อนะครับมาครับ100เดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับ101ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับมีใครจะให้มากกว่า100ไหมครับฟรีส่งให้เรียบร้อยด้วยนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ต้องโอนก่อนใดๆทั้งสิ้นตัดปัญหาไปได้เลยนะครับตัดปัญหาไปได้เลยครับมีใครจะให้มากกว่า100ไหมครับ100เดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับนี่พิสูจน์ให้คน 5,000 เห็นนะว่าแรงซื้อเนี่ยกระทบมานะครับเป็นนะครับจาก 5,000 เนี่ยเห็นไหมมีคนขอซื้อ100แล้วเห็นไหมครับมีใครจะให้มากกว่า100มีไหมครับนี่ครับตอนนี้มีคนขายอยู่ที่ 10,000ด้วยนะครับ120มาแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมีคนขอซื้อนะครับที่120 บาทนะครับมีใครจะให้มากกว่า120 บาทมีไหม120ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับ120นะครับฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะมีใครอยากจะให้มากกว่านะครับทางนี้นะครับคุณต้อมนะครับปักหมุดให้ดูเลยนะครับขอซื้อที่150นะครับฟรีส่งนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับปักเลยนะครับนี่ครับตอนนี้มีเพื่อนๆนะครับขอซื้อว่าถ้าใบนี้เนี่ยมีคนขายเนาะให้ดูลายน้ำกับเส้นไมโครฟิล์มก่อนนะครับแต่ว่าใบที่ไปจะสวยกว่านี้เนาะใบที่ไปนะครับจะสวยกว่านี้นะมีเพื่อนๆนะครับบอกว่าขอซื้อที่150 บาทนะครับฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางเนาะเห็นไหมครับเพื่อนๆ 5,000 ที่ขาย 5,000 รอก่อนนะครับเดี๋ยวจะบิวดูนะครับว่าราคานี้จะไปชนที่เท่าไหร่นะครับมากันเลยครับมีใครจะให้มากกว่านะครับ150 บาทมีไหมครับมีใครจะให้มากกว่า150 บาทมีไหมครับ มีใครจะให้มากกว่า150มีไหมเราจะปิดเกมเร็วเลยนะต่อไปนี้ภายใน1นาทีถ้าเราปักหมุดเข้าไปนะถ้าเกิดมีใครแบบปิดปุ๊บนะครับจะได้เลยภายใน1นาทีนะครับมีใครจะให้มากกว่านะครับ150 บาทนะครับมีไหมครับมีใครจะให้มากกว่านะครับ150 บาทนะครับมีไหมครับมาดูกันเลยนะครับหรือราคาจะจบมีคนให้160นะครับฟรีส่งด้วยนะครับเก็บเงินปลายทางหมายถึงว่าตีบริการให้เพื่อนๆนะครับ160ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ160ฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับตอนนี้นะครับราคาวิ่งไปที่160 บาทเลยนะครับเพื่อนๆที่ขายที่ 5,000 เห็นนะมีคนขอซื้อที่160นะครับฟรีส่งแล้วก็เก็บเงินปลายทางแล้วนะครับมีใครจะให้มากกว่า160มีไหมครับ มีใครจะให้มากกว่านะครับ160 บาทมีไหมครับ160ฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ภายในประมาณ30วินี้นะครับถ้าไม่มีใครให้มากกว่านะครับท่านเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปนะครับก็คือคุณ มิสเตอร์จอห์นนะครับก็จะได้ไปทันทีนะครับเหลือ20วิสุดท้ายแล้วนะครับจะปิดการประมูลแล้วนะครับใบเดียวนะครับเดี๋ยวคัดใบสวยๆให้ด้วยนะครับขออนุญาตคัดใบสวยๆให้กับเพื่อนๆนะเดี๋ยวราคาจะต้องจบแน่นอนนะครับเหลือ14วิสุดท้ายแล้วนะครับ14วินาทีสุดท้ายนะครับจะได้ไปนะครับนี่ครับใบสวยพอประมาณเลยนะครับ หน้า7วิสุดท้ายแล้วนะครับไม่มีใครให้มากกว่า160ฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับในที่สุดนะครับขออนุญาตปิดนะครับได้ไปที่นะครับ100นะครับ60 บาทนะครับฟรีส่งนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางครับเรียบร้อยนะครับปิดไปเรียบร้อย1ท่านนะครับเพื่อนๆที่ขาย 5,000 เมื่อสักครู่เห็นไหมครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆที่ประมูลฝ่ายซื้อเนี่ยเขาได้ไปในราคาที่นะครับ160 บาทนะครับมีคนขอซื้อจริงเห็นไหมครับพิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับว่ามีคนขอซื้อจริงนะครับแต่ราคานะครับเพื่อนๆปิดประมูลไปได้วันนี้นะครับที่นะครับ100นะครับ60 บาทนะครับแล้วก็ฟรีส่งนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางเรียบร้อยนะครับนี่คือราคาที่แท้ทรูแล้วก็แท้จริงนะครับเพื่อนๆเห็นกันนะราคาปิดไปได้วันนี้นะครับปิดการประมูลวันนี้จบจ็อบวันนี้เลยครับอยู่ที่160 บาทนะครับฟรีส่งเก็บเงินปลายทางเป็นของแท้นะเป็นของแท้นะครับไม่ชำรุดนะครับแต่ผ่านใช้จริงขอบสมบูรณ์เห็นไหมฮะขอบสมบูรณ์เลยนะครับเพื่อนๆนะครับแคปจอดันหนึ่งมาเลยนะครับเพื่อนๆที่ปิดได้เนาะเพื่อนๆที่ปิดได้นะครับจอดันหนึ่งมาได้เลยนะครับ แคปจอปุ๊บดันหนึ่งเข้ามาได้เลยนะครับ160ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับมีใครจะรับเพิ่มไหมครับเดี๋ยวให้ต่ออีกสัก2คนใครรับพิมพ์รับเลยครับ160ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางถ้าใครรับเพิ่มพิมพ์ว่ารับเดี๋ยวให้อีก160ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับใครรับพิมพ์รับเลยครับใครอยากได้160ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับรับนะครับคุณน้ำนะครับรับไปอีก1ท่านนะครับเห็นไหมครับมีลูกค้าซื้ออีกนะครับคุณน้ำนะครับขอไปด้วยนะครับที่160นะครับฟรีส่งนะครับเพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆฝากติดตามตีด้วยนะจะได้แบบบอกกันได้นะครับที่สำคัญไม่ต้องโอนก่อนนะครับที่สำคัญไม่ต้องโอนก่อนนะครับ160ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับมีใครรับนะครับพิมพ์รับเพิ่มมาได้เลยนะครับให้อีกนะครับ160ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับคัดสภาพสมบูรณ์แบบนี้ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆที่ขาย 5,000 เห็นไหมมีคนซื้อจริงนะครับที่160 บาทฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับ160ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางมีใครจะรับอีกสักหน่อยไหมครับ มีใครจะรับอีกหน่อยไหมครับเพื่อนๆที่ขาย 5,000 บาทเห็นไหมมีคนขอซื้อจริงๆนะครับมีคนขอซื้อจริงๆนะครับที่160ฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับมีใครรับเพิ่มบอกว่ารับเลยนะครับ160ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางมีใครจะรับอีกไหมให้อีกใบเดียวให้อีกแค่ใบเดียวนะครับ160ฟรีส่งให้อีกท่านเดียวเท่านั้นนะครับใครรับได้ไปเลยนะครับคัดสภาพนะครับผ่านใช้จริงของแท้ๆนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ160ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางให้อีกท่านเดียวเท่านั้น ให้อีก1ท่านเท่านั้นนะครับใครจะรับบ้างครับ160ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ160นะครับฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับราคาประมูลวันนี้นะครับราคาปิดประมูลวันนี้นะครับ160ฟรีส่งใครรับพิมพ์รับเลยครับเพื่อนๆฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับให้อีกท่านเดียวท่านสุดท้ายก่อนลงไลฟ์ อีกท่านเดียวนะครับก่อนลงไลฟ์เนาะ ไม่อยู่เหรอ แลกใครก่อนได้บ้างเนี่ย ก็ ยืมไปก่อนแล้วกันนะเท่าไหร่เนี่ย60มีไหมเศษที่นู้นอ๋อพี่ตีมี มานุชนับเลย มาครับอีกท่านเดียวเท่านั้นนะครับอีกท่านเดียวเท่านั้นนะครับ160ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางรับได้เลยนะคือรับปุ๊บก็คือได้ท่านนี้เลยไม่ต้องสู้ราคานะครับไม่ต้องสู้ราคานะครับ160ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางได้อีกท่านเดียวใครรับพิมพ์รับได้เลยหมายถึงว่าของจะไปถึงเบอร์บ้านเพื่อนๆนะแล้วเพื่อนๆก็จ่ายให้กับขนส่งไปที่160แล้วก็ของเพื่อนแกะดูก่อนได้ด้วยนะครับตอนนี้กฎหมายคุ้มครองพวกเราว่าเราสามารถเก็บของแกะของดูก่อนได้ที่จะจ่ายตังค์ด้วยนะครับ160ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับอีกท่านเดียวเท่านั้นใครจะได้ไปนะครับใครรับพิมพ์รับเลยนะครับเพื่อนๆที่ขาย 5,000 เห็นไหมมีคนซื้อจริงนะครับที่160ฟรีส่งนะครับอีกท่านเดียวนะครับ ฟรีส่งด้วยแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ ฟรีส่งด้วยนะครับ พี่ตีแบงค์แบบนี้ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางรับครับจบแล้วนะครับไม่ได้แล้วนะครับมีนะครับเป็นเพื่อนๆรับแล้วนะครับ คุณสาวนะครับศรีสงครามนะครับรับไปเรียบร้อยฝากติดตามติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับผู้ชนะการประมูลนะครับที่ได้ไปนะครับทั้งหมด3ท่านด้วยกันนะครับชนะการประมูล3ท่านด้วยกันในวันนี้นะครับ ชนะการประมูล3ท่านในวันนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับก่อนลงไลฟ์นะครับฝากเพื่อนๆอยู่แค่เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆที่ได้แล้วนะครับก็คือแบบช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆที่ได้แล้วเนาะก็กดติดตามกันด้วยนะครับติดพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่าเพื่อนๆจะขายกันที่ 5,000 แต่พอมาประมูลกันนะครับคนซื้อเขาขอกันที่160แล้วก็ขอแบบฟรีส่งแล้วก็ขอแบบเก็บเงินปลายทางนะครับเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าพวกโจรมาเสนอให้เราแพงๆแต่บอกว่าให้พวกเราโอนเงินก่อนนะครับอย่าไปเชื่อนะครับอย่าไปโอนให้พวกโจรเด็ดขาดนะครับ ตามนี้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับฝากเพื่อนๆติดตามกันไว้ก่อนเดี๋ยวตีจะเอาแบงก์อื่นๆนะครับมาทำตลาดให้เพื่อนๆดูว่าราคาวิ่งไปที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆที่ขาย 5,000 ไม่ผิดนะครับแต่ขายไม่ออกนะครับแต่สุดท้ายเห็นไหมตีเอามาประมูลกันนะครับมีเพื่อนๆ3ท่านขอซื้อไปนะครับที่160นะครับฟรีส่งนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางครับผมกราบขอบพระคุณมากๆครับเพื่อนๆเห็นไหมครับขายได้จริงๆนะครับขายได้จริงๆนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาพิสูจน์ราคานะครับให้กับเพื่อนๆดูกันบ่อยๆนะครับที่สำคัญฝากก่อนลงไลฟ์ก็คือถ้ามีโจรมาปนอยู่ในหมู่พวกเราแล้วบอกว่าให้ราคาดีนู่นนี่นั่นนะครับแต่ต้องเสียค่าอะไรก่อนก็แล้วแต่นะครับอย่าไปโอนให้พวกโจรเด็ดขาดนะครับขอบพระคุณมากๆครับวันนี้ขอบพระคุณเพื่อนๆทั้ง3ท่านที่ประมูลไปได้ที่160นะครับฟรีส่งเก็บเงินปลายทางเดี๋ยวติจะจัดส่งให้นะครับเดี๋ยวคัดใบสวยผ่านใช้